เติมสต็อกให้แล้วค่ะบอกเลยนะคะว่าใครที่พลาดคลิปนี้หรือพลาดสองคันนี้ไปนะคะ บอกให้เลยว่าเสียใจแน่นอน เพราะว่าวันนี้พี่แนนซี่ได้รถมาใหม่เลยค่ะ เป็นเจ้าพี่ใหญ่นะคะ ยนตกรรมของรถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถในฝันของใครหลาย ๆ คนค่ะ Toyota Fortuner Legender ค่ะ ที่จอดอยู่ข้างหลังแนนสองคันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะลูกค้า ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่คันแรกก่อน คันแรกคือคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ Legender สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เลขไมล์หกหมื่นกว่าโลนะคะ เป็นรถบ้านสำหรับคันนี้นะ ต่างกันที่ปี คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะคะ ปี ยี่สิบสอง เอาราคาพิเศษไปเลยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ การันตีทุกจุดโครงสร้างเดิมนะคะ สืบทราบชนพลิกคว่ำน้ำท่วม รับซื้อคืนทุกกรณีค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เหมือนกันนะคะฝาแฝดเด๊ะๆเลย แต่ตัวนี้จะเกิดทีหลังกว่า เพราะว่าตัวนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์น้อยกว่าค่ะ วิ่งเพียง สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอน คันนี้นะคะหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์กระจังหน้านะคะ Legender นะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ลูกค้า เซ็นเซอร์นะคะ รอบคันนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวรถเป็นตัวรถสีดำนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางนะคะ เป็นยางดันลอบติดรถมานะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์โครงสร้างด้านในนะคะ ถ้าเป็น Legender ลูกค้า สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะสำหรับ Legender นะ ภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแดงค่ะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะ สีดำแดง แล้วก็แต่งลายด้วยลาย Kevlar นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen ค่ะ คันนี้นะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ จะเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ คันนี้นะคะ ครบสุดๆเลย แล้วที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมี Wireless Charger อยู่ตรงด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็น piano black สีดำนะคะ หลังคาเป็นหลังคาสีดำค่ะลูกค้า เรียกได้ว่าตัวนี้ครบคันเลยนะคะ แล้วก็มีที่กรองฝุ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่เลย กว้างมากๆนะคะ มีแอร์หลังนะคะ ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องชาร์จแบตลูกค้า นี่เลยนะคะ เป็น Type C แล้ว เป็น Type C แล้วเรียบร้อยสำหรับเจ้า Fortuner ตัวนี้นะ แล้วมีนะคะเผื่อใครชอบไปออกทริปออกแคมป์ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้แล้วนะคะ ชาร์จไฟบ้านได้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังค่ะตัวนี้นะคะ นี่เลย เป็นเป็นที่เปิดไฟฟ้าแล้วฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้านะคะคันนี้นะเบาะนะคะสามารถพับได้นะคะตัวนี้นะคะยังมี warranty ศูนย์อยู่นะคะลูกค้าสามารถไปเข้าศูนย์โตโยต้าต่อได้เลยทั่วประเทศนะคะเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยก็เข้าศูนย์โตโยต้าอยู่นะคะบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้านะอยากได้รถ Fortuner นะคะอยากได้รถครอบครัวสภาพสวยนะคะที่รับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีตำหนินะนั่นบอกเลยว่าของแนนสองคันเนี่ยเป็นรถบ้านนะคะซื้อจากเจ้าของโดยตรงสามารถขอดูเล่มทะเบียนขอดูเอกสารนะคะคู่มือการใช้งานทุกอย่างก่อนได้เลยกุญแจสำรองมีครบเล่มมีครบนะคะแล้วก็มีบริษัทรถยนต์เนี่ยมาตรวจสอบสภาพรถยนต์ให้ลูกค้าเนี่ยพร้อมกับออกใบการันตีให้กับลูกค้าด้วยสินค้าของเราเป็นสินค้าห้าดาวค่ะยังไม่พอนะคะเรายังมีบริการหลังการขายด้วยนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าเนี่ยสองปีเลยสำหรับเจ้า Fortuner สองคันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อพี่แนนซี่ได้เลยทุกช่องทางของบอยรถบ้านค่ะฝากเจ้า Legender สองคันนี้ไว้ด้วยแล้วบอกคำเดียวเลยว่าใครไหวใครได้เด้อ